WealthMeUp Podcast ใช้แรงทำเงินให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดี
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Pocket IDEA ความรู้ฉบับกระเป๋านะคะ หลักคิดในการใช้แรงทำเงินและให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดี สวัสดีปีใหม่ด้วยค่ะ วันนี้เป็นเทปแรกเลยของ Pocket IDEA นะคะ ก็มาอัปเดตข้อมูลกันสม่ำเสมอทุกๆสัปดาห์เหมือนเคยนะคะ วันนี้มาดูกันสักหน่อยว่าภาพตลาดเป็นอย่างไรบ้าง มีหลายปัจจัยทีเดียวนะคะ ตั้งแต่สัปดาห์แรกนะคะ ไม่ให้ได้พักกันเลย เปิดปีใหม่มา ยังมีข่าวดีนะคะ ตลาดหุ้นสหรัฐทำ Record High 2 วันต่อเนื่อง แต่พอกลางสัปดาห์นะคะ ก็เหมือนกับ เรียกว่าเป็นฟ้าผ่ากลางอากาศเลยนะคะ เพราะว่าอยู่ดีๆก็มีรายงานการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐที่เซอร์ไพรส์ตลาดในเชิงลบนะคะ จากที่เราพูดถึง QE พูดถึง QE tapering พูดถึงการขึ้นดอกเบี้ย ก็ดูเหมือนว่าน่าจะเป็นแค่นั้นแต่ไม่ค่ะ ครั้งนี้มีเรื่องของ quantitative tightening มาด้วย QT นะคะ ซึ่งก็เป็นนโยบายที่ตรงข้ามกับ QE quantitative easing สิ้นเชิงเลยนะคะพูดง่ายคือ QE เนี่ยเป็นการอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบนะคะ เพื่อเพิ่มสภาพคล่องให้กับตลาดนะคะ ผ่านการกดต้นทุนทางการเงิน วิธีการก็คือการเข้าไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลนะคะ ซึ่งพอทางธนาคารกลางสหรัฐเข้าไปซื้อพันธบัตรรัฐบาล ก็ทำให้ส่วนของราคาเนี่ยพุ่งสูงขึ้นตัว yield หรือว่าตัวผลตอบแทนก็ถูกกดให้ต่ำลงนะคะ เมื่อต้นทุนทางการเงินต่ำนะคะ ก็ทำให้ภาพรวมของบรรยากาศการลงทุนสดใสเพราะว่าเท่ากับว่าทั้งธุรกิจเองก็สามารถกู้ยืมเงินไปที่จะเสริมสภาพคล่องให้กับตัวเองได้ในต้นทุนที่ถูกนะคะ สภาพคล่องก็สูงด้วยคนที่ถือครองพันธบัตรเห็นตัวยิวต่ำๆก็ไม่อยากถือก็ไปถือสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงขึ้นเพื่อรับผลตอบแทนที่มากขึ้นนะคะ เราก็เลยเห็นสินทรัพย์เสี่ยงแรลลี่มาตลอดในช่วงโควิด -19 ที่ผ่านมา แต่แล้วนะคะเมื่อปลายปีก็มีเรื่องของ QE tapering เนาะก็คือการที่เขาเนี่ยเตรียมลดวงเงินที่จะอัดฉีดเข้าสู่ระบบผ่านการซื้อพันธบัตรรัฐบาลจากเดือนละ 120,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐก็จะลดลงเรื่อยๆ มกราคมนี้ก็จะลดเดือนละ 30,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐก็คาดกันว่าน่าจะไม่มีเงินเข้าไปอัดฉีดผ่านมาตรการ QE ภายในไตรมาส 1 นี้แล้วนะคะ เพราะใช้เวลาอีกไม่กี่เดือนก็น่าจะทยอยลดจนเหลือศูนย์นั่นเองค่ะแต่ไม่ใช่เท่านั้นค่ะ หลายฝ่ายก็คาดการณ์และยังไงก็น่าจะขึ้นดอกเบี้ยแหละ หลังจากที่ยุติมาตรการ QE ไปนะคะ CME Fed Watch 2 นะคะ เขามีการประเมินและคาดการณ์กันว่า 75% นะคะของผู้ที่ทำแบบสอบถามเนี่ยเชื่อว่าธนาคารกลางสหรัฐจะขึ้นดอกเบี้ยในเดือนมีนาคม ซึ่งก็ถือว่าเร็วกว่าที่คาดและเราพอทราบทรงเนี้ยมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วค่ะ จนกระทั่ง Fed Minutes นะคะหรือว่ารายงานการประชุมล่าสุดเมื่อกลางสัปดาห์เนี่ยนะคะมีคำเซอร์ไพรส์ตลาดนะคะบอกว่ามี participants บางคนก็คือมีคนที่เป็นคณะกรรมการบางคนเนี่ยนะคะให้สัญญาณบอกว่ามันถือว่าเป็นสิ่งสำคัญแล้วนะที่เราจะต้องเริ่มลดขนาดของตัวงบดุลหรือว่าตัว Federal Reserve Balance Sheet ลงนะคะหลังจากที่ตัวงบดุลเนี่ยมันบวมขึ้นมหาศาลก็คือมีหนี้มหาศาลเนี่ยแหละจากการอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนั่นเองนะคะแล้วก็อาจจะต้องเริ่ม ลดขนาดงบดุลหลังขึ้นดอกเบี้ยทันทีนี่คือประเด็นค่ะเพราะก่อนหน้านี้นะคะมีการอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบผ่าน QE ไหม มีการลด QE ต่อเดือนลงไหม มีการขึ้นดอกเบี้ยหลังยุติ QE ไหม มีการลดขนาดงบดุลไหม มีเหมือนกันเลยนะคะแต่ที่ต่างคือระยะเวลา หลังจากขึ้นดอกเบี้ยกับลดขนาดงบดุลเนี่ยมันห่างกัน2ปีค่ะแต่ครั้งนี้เมื่อมีบางคนพูดว่าควรจะลดขนาดงบดุลหลังขึ้นดอกเบี้ย ซึ่งนั่นแปลว่ามันทำให้ไทม์ไลน์ที่ควรจะเป็น2ปีลดลงเหลือติดกันเลย ทันทีนะคะนั่นก็สะท้อนว่าธนาคารกลางสหรัฐเองนะคะคณะกรรมการบางคนเนี่ยเริ่มกังวลเงินเฟ้ออย่างมากจนรู้สึกว่าต้อง action หรือว่าต้องทำอะไรบางอย่างให้เร็วขึ้นให้แรงขึ้นโดยเฉพาะการใช้มาตรการทางการเงินแบบตึงตัวมากขึ้นเข้มงวดมากขึ้นเพื่อจัดการเงินเฟ้อให้อยู่หมัดนะคะก็เลยกลายเป็น QE ไปสู่ QT นั่นเองและแน่นอนค่ะว่าถ้าเกิดตัว quantitative tightening จริง สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือสภาพคล่องที่ก็ว่าจะหายไปจากระบบอยู่แล้วก็จะยิ่งหายไปเร็วขึ้นและแรงขึ้นนะคะจึงไม่น่าแปลกใจค่ะว่าทำไมภาพรวมของสินทรัพย์เสี่ยงนั้นปรับตัวลงอย่างหนักทันที NASDAQ เนี่ยลงไปหลังจากมีการประกาศเนี่ย 3% เลยนะคะเช่นเดียวกับตลาดหุ้นทั้งเอเชียแล้วก็ยุโรปทองคำก็ร่วงลงเช่นกันนะคะคือนอกจากเรื่องของเฟดแล้วเนี่ยมันก็มีประเด็นอื่นนะคะเข้ามากวนตลาดด้วยเหมือนกันอย่างเช่นในวันที่3มกราคมนะคะเป็นวันที่สหรัฐรายงานผู้ติดเชื้อใหม่ไปแตะระดับสูงสุดในประวัติการเลยแล้วก็เป็นตัวเลขที่มากที่สุดเมื่อเทียบกับนานาประเทศตั้งแต่มีโควิด -19 ที่ผ่านมาก็คือมีผู้ติดโควิด -19 ที่เป็นรายใหม่ต่อวันเนี่ย1ล้านคนนะคะแล้วพอมารวมกับประเด็นของเฟดอีกก็ยิ่งกดดันบรรยากาศเข้าไปใหญ่ ราคาทองคำเองนะคะจริงๆก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่แย่ที่สุดนับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเลยทีเดียวนะคะสัปดาห์นี้ลงมาและประมาณสัก 2% ซึ่งหลายคนถาม เอ๊ะ จริงๆทองคำเนี่ยเหมือนจะเป็นตัว hedge เนอะหรือว่าป้องกันความเสี่ยงเรื่องเงินเฟ้อไม่ใช่หรอ ถ้ากังวลเรื่องเงินเฟ้อขนาดนี้ทำไมถึงไม่ได้อานิสงส์บ้าง แต่อย่าลืมค่ะว่าจริงๆทองคำก็มีบางปัจจัยที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ อย่างเช่นเรื่องการขึ้นดอกเบี้ยสภาพคล่องไม่ได้หายไปเฉพาะตลาดหุ้น แต่ว่ามันหายไปจากทุกสินทรัพย์เลยนะคะ ทองคำก็จะได้รับแรงกดดัน แล้วเมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่แน่นอน ดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้น ก็กดดันทองคำเช่นกันนะคะ หรือแม้แต่ต้นทุนทางการเงินที่จะสูงขึ้นจากการขึ้นดอกเบี้ยก็ไปส่งผลกดดัน หรือทำให้เสน่ห์ของทองคำนะคะ ที่ไม่มีดอกเบี้ยเนาะเป็น non yield bullion เนี่ยนะคะ ก็คือเป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีผลตอบแทนในรูปของดอกเบี้ยเนี่ยก็ถูกลดเสน่ห์ไปเช่นกัน เห็นไหมคะ คือมันมีหลายปัจจัยที่เข้ามากดดันอย่างมากนะคะ ล่าสุดเอง เงินเฟ้อยูโรโซนเพิ่งประกาศออกมาก่อนเฟิร์นจะอัด POCKET IDEA เนี่ยไม่กี่นาทีนะคะ ก็รายงานตัวเลขเงินเฟ้อที่ทำ Record High อีกครั้งหนึ่ง ทำไมใช้คำว่าอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเดือนพฤศจิกายน มีรายงานตัวเลขเงินเฟ้อของยูโรโซนเนี่ยไปแตะ 4.9% year on year พอเดือนธันวาคมเพิ่งประกาศออกมาเองนะคะ ไปแตะ 5% year on year คือพฤศจิกายนก็ว่า new high แล้วแต่มัน 4.9% ไง แต่เนี่ย 5% ก็ new high กว่า new high เดิมอีก อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ทำให้หลายคนเริ่มตั้งคำถามและอย่างนักกลยุทธ์การลงทุนนักเศรษฐศาสตร์นะคะ ว่าธนาคารกลางยุโรปนะคะ หรือ ECB อาจจะมี action ที่ aggressive มากขึ้น คล้ายๆกับเฟดหรือเปล่าในการที่จะเร่งขึ้นดอกเบี้ย หลังจากที่เห็นตัวเลขเงินเฟ้อทำ new high ต่อเนื่องถึง 2 เดือนด้วยกันนะคะ แล้วก็มีการคาดการณ์ไว้ว่าน่าจะได้เห็นนะคะว่าเงินเฟ้อเนี่ยเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญที่สุดเลยสำหรับภาพรวมของเศรษฐกิจและการลงทุนในปี 2022 นี้ ในขณะที่บางส่วนก็คาดว่าเราน่าจะได้เห็นธนาคารกลางยุโรปนะคะ เตรียมขึ้นดอกเบี้ยสักประมาณเดือนมีนาคมหรือเมษายน ก็คือคาบเกี่ยวช่วงเดือน ไตรมาส 1 กับไตรมาส 2 ในปีหน้านะคะ ปี 2023 นี้ก็ถือว่าเป็นการจับตาธนาคารกลางยักษ์ใหญ่อีกแห่งหนึ่งแล้วกันว่าจะดำเนินการอย่างไรนะคะ นั่นก็เป็นภาพรวมของสิ่งที่เกิดขึ้น ส่วนอีกหนึ่งสินทรัพย์ที่ไม่พูดถึงคงไม่ได้ก็คือ Cryptocurrency ค่ะ Bitcoin ลงหนักทีเดียวนะคะ ถ้ามาดูตลอดการซื้อขายนะคะของ Bitcoin นับตั้งแต่ช่วงที่ไปทำ New High ที่ประมาณ 69,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC เนี่ยนะคะ เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน ณ วันนั้น มาถึงวันนี้ Bitcoin ร่วงไปแล้วนะคะประมาณ 40% ด้วยกัน ล่าสุดเนี่ยลงไปอีกกว่า 4% เกือบๆ 5% นะคะไปแต่ 41,000 ดอลลาร์สหรัฐ แต่อย่างไรก็ตามแม้ว่าภาพรวมจะเป็นช่วงปรับตัวลงของ Bitcoin แต่ถ้าย้อนกลับไปทั้งปี 2021 Bitcoin ยังให้ผลตอบแทน ถ้าซื้อต้นปีขายปลายปีนะคะ เป็นบวกอยู่ 60% แต่ไม่ใช่แค่ Bitcoin ค่ะ เพราะว่า Bitcoin ไปตัวอื่นก็ไปด้วยนะคะ Ethereum เองนะคะ ซึ่งมี Market Cap อันดับ 2 ของตัว Cryptocurrency เนี่ย ก็ปรับตัวลงไปประมาณสัก 9% แล้วนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ ซึ่งก็ถือว่าแย่ที่สุดนับตั้งแต่วันที่ 30 กันยายนเลยนะคะแล้วนอกจากนั้นเองนะคะ ก็ยังเห็นตัวอื่นขยับลงมา ไม่ว่าจะเป็น Binance Coin นะคะ Solana Cardano นะคะ หรือว่า XRP เป็นต้น ซึ่งปรับตัวลงกว่า 10% ในช่วง 7 วันที่เปิดตลาดปีใหม่มานะคะ ภาพรวมแบบนี้นะคะ ถ้าใครลงทุนในทองคำทาง YLG Bullion International ก็แนะนำแบบนี้นะคะ บอกว่าถ้าดูแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องจับตานะคะ ก็คือ ตัวราคาทองคำเนี่ยแหละว่าไปอยู่ณจุดไหน ถ้าอยากจะขายนะคะ ควรจะเปิดสถานะขายที่ประมาณ 1,800 ถึง 1,807 ดอลลาร์สหรัฐ แต่ถ้าใครนะคะอยากจะซื้อคืนเพื่อไปทำกำไรก็ไปสามารถรับซื้อได้ที่ 1,779 ถึง 1,776 ดอลลาร์สหรัฐนะคะ กรอบอาจจะค่อนข้างแคบสักหน่อยการเคลื่อนไหวไม่ได้ผันผวนมากนักนะคะ ก็อยู่ในกรอบไซด์เวย์ก็นำมาฝากกันสำหรับใครที่สนใจเรื่องของการลงทุนนะคะ ทุกๆสัปดาห์แบบนี้ติดตามกันได้ใน Pocket IDEA ความรู้ฉบับกระเป๋าหลักคิดในการใช้แรงทำเงิน และให้เงินทำงาน ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีของทุกคนนะคะ ขอให้พอร์ตเขียวสดใสตลอดทั้งปีเลยนะคะ แต่ก็อย่าลืมบริหารความเสี่ยงด้วยนะคะ กระจายการลงทุนให้ดีนะคะ แล้วก็พยายามลงทุนในสินทรัพย์ที่เราเข้าใจ แล้วก็จัดสัดส่วนการลงทุนให้เหมาะกับสไตล์ของเราและเป้าหมายที่เราตั้งใจด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกความมั่งคั่งของคุณนะคะ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ